เรือลำใหญ่ 6 ชั่วโมง เสริมที่นอนสามที่บ่ ຂອງວິນລາ ລວມໝົດຫວາ ຫຼືຂອງວິນລາ?
เพราะว่าเมื่อวานอ่ะมีลูกค้าจ่ายไปแล้วเนี่ย 200,000นะให้ทีพีไปแล้ว
ບໍ່ໄດ້ມີເສີມ.
ใช่เรายังหมดติด ฮะ
อ๋อ ຕົວນີ້ຫັ້ນລວມໝົດ ລວມໝົດຂອງໄອ້ຕີມເລີຍ ເພາະວ່າ
มันจะเหลือ มันเหลือน้อย
ຢູ່ສາມຫ້ອງ.
ก็จะหมดแล้ว
ເຂົາເຈົ້າຈ່າຍຢູ່ຫ້ອງໜຶ່ງ ແລ້ວຍັງເຫຼືອຢູ່ສາມຫ້ອງ ເພາະວ່າເສີມສີ່ຫ້ອງ.
ທັງໝົດເລີຍແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆ.
ຈ່າຍແຄ່ຫ້ອງດຽວ ເຫຼືອສາມຫ້ອງ.
เติมเงินเข้าไปก็ได้ เติมเงินอีก 50 บาท แล้วก็เดี๋ยวพี่สมัครเน็ตให้เพิ่ม จะเติมไหม เออ ที่แน่ๆ ขอเช็คเบอร์ก่อน เบอร์อะไร เพราะว่าไม่ต้องซื้อซิมใหม่ไง ก็ใช้ซิมเดิมไป แต่ว่าเดี๋ยวเติมเงินเข้าไป ได้ ใช่ ใช่ ซิมเหมือนเดิม 50 บาท
ມາ ມາ ມາປ່ຽນເສື້ອຜ້າແລ້ວໆ ເພິ່ນຈະພາໄປແລ້ວ.
ใหม่เรียบร้อยแล้ว
ຊິບໍ່ໄດ້ຢູ່ນີ້ບໍ່ບາດນີ້ ເພິ່ນຊິກັບກ່ອນ.
อยู่บ่อยู่ดอก เลี้ยงบ่กุ้มดอก กินหลายโพด
<laughs>
อยู่จบไหม
บ่มีแนวเลี้ยง
ผมเมา
อยู่ไทยหมด อยู่ไทยหมด
เป็นหยัง มุนเอเหล่นั่นเลย
เมื่อวานดูทรงแล้วก็ไม่น่ามีใครรู้ที่จะบอกว่ากี่โมงกันแน่
ลั่นเบียร์เลย มุนเอเหล่
เฮ้ย แต่ยังเหลือนะ
ຢຽບເຫຼັກຂຶ້ນມາລູກ ຢຽບເຫຼັກຂຶ້ນມາ.
น่าจะเหลือขวดหรือเปล่า พี่เห็นเหมือนในลังจะเหลือ
ฮะ น้ำบ่ได้อาบเนาะ ก็เหม็นเนาะครับเนาะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วๆ สิพา
กินหลายโพด
ไปแล้ว
บ่อยู่น้ำดอก
ไปเอาลูกชายไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแม่
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
บักน้อยเนี่ย มาเป็นลูกชายไอ้อันไอ้กลมซะ
บ่บ่บ่กินหลายโพด
<chuckles> เบิดบ่เอาแล้ว <laughs> บ่เอาแล้ว
บ่เอา กินหลายโพดเลี้ยงบ่คุ้มไปอยู่ไทยพุ่น
<laughs>
มือละ500ไทยได้จ้ะนะคะได้จ้ะ
โอ้ กินหลายแท้ เลี้ยงบ่ไหวเลี้ยงบ่ไหว
เลี้ยงบ่ไหวหรอก
อย่าลงไปอีกเด้อ
ก็เบิ่งไปเมื่อวานนี่เด้เข้าห้านใดเอาห้านนั่น
<chuckles>
แต่ใครแต่เพิ่นแบบบ่ได้ย้านคนเนาะ
ลงเอจะไหนลงอีกเนี่ย
เดี๋ยวพอแล้วเต้กลับก่อนได้อยู่ตรงนี้ดิ เอาคนเตรียมพร้อมมาเลยทีมงาน
เขาเจ้าพร้อมหมด มีแต่ครอบครัวเจ้าของบ่ทันได้พร้อม ผู้อื่นเขาเจ้าพร้อมหมดแล้ว
ทางนั้นไก่ปูอยู่ทางนี้
ซุมื้อเขาเจ้ากินข้าวเขาเจ้าว่า กินข้าวอยู่กินข้าว